เขาบอกสองร้อยห้าสิบได้เนื้อแบบเนี้ย สุดยอดแล้ว มื้อนี้เมียพามากินเฝอ จะสักเท่าไหร่ขอดูหน่อยครับ
อันนี้เราปรุงแบบว่าให้มันมีรสชาติที่แบบเป็นรสชาติที่มาจากธรรมชาติ เผ็ดจากพริกเปรี้ยวจากมะนาวนะคะ
อ่า โอ
เพราะว่าตัว้น้ำซุปของเขาเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมแล้ว
จัดไปสิ่งที่มากับเฝอนะครับ
เออ
ก็จะมีผัก แล้วก็จะมีพริกกับมะนาวนะ แล้วเราจะทำซอส อ่ะ ลงซอสฮอยซินไป และนี้เป็นซอสพริกของเขา
อืม
ชื่อ
อืม
อ่า ลองด้วยน้ำซุปร้อนๆกันนะ อ่ะ มา โอ้โห ดูควันดิ เส้นน่าจะหนึบเลย อืม เส้นหนึบมาก
ต้องจิ้มด้วยสิ
ขาดไม่ได้เลยอ่ะ อืม อืม
อร่อยไหมอร่อยไหมบอกแล้วว่าเด็ด จะบอกว่าเฝอเวียดนามเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับคนที่ดูแลสุขภาพมากๆเลย
อืม
แล้วร้านนี้นะคะเฝออร่อยอยู่ในโฮมโปรบางนา
อ่ะ มาตามกันได้นะ